สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน และจะเพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านคนในอีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า โดยร้อยละ แปดสิบ อยู่ในประเทศด้อยพัฒนา และประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า สามล้านห้าแสนราย มีมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนราย ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ แปดพัน ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอ คาดในอีก แปด ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง สี่ล้านเจ็ดแสนราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New เค ซี Life สินค้าดีมีทีวีช่วย New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตลาดวิเคราะห์ครับสำหรับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณธนกรครับถึงเกี่ยวกับการบุกตลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าปีนี้ครับการแข่งขันของธุรกิจขายตรงครับคุณธนกร
ครับ
แข่งขันกันดูเดือดเหลือเกิน
ครับ
ครึ่งปีหลังปีนี้เรามีที่เด็ดมีอะไรที่จะไปขับเคลื่อนธุรกิจให้โตตามเป้าบ้างฮะ
ครับที่เด็ดตัวตามเป้าก็คือบริษัทต้อง
ครับ
เอ่อ เน้นในเรื่องของการอบรม
อ่า
อบรมสัมมนาเทรนนิ่ง
เดี๋ยวเป็นหัวใจสำคัญของขายตรงเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็สื่อ
อืม
บริษัทจะเน้นสื่อด้วยช่วยด้วยในการบุกตลาดในครึ่งปีหลัง
ครับ อืม
รวมทั้ง
ครับ
เอ่อเรื่องของการจัดสัมมนาไปตามภูมิภาคต่างๆนะครับ
ครับ อืมไม่ว่าจะมีทั้งทั้งบุกทั้งในส่วนของทั้งสัมมนาภูมิภาคต่างๆเพื่อที่จะสร้างการรับรู้ต่อเนื่องเนาะ
ใช่ ใช่
อ่าแล้วจะมีอันอื่นไหมไม่ว่าโปรโมชั่นท่องเที่ยวหรือว่าในส่วนของอะไรที่แบบจุดกระแสดึงคนเข้ามาร่วมกับธุรกิจเครือข่ายของไลฟ์กรุ๊ปเนี่ย
อ๋อเรื่องของการท่องเที่ยวนี่บริษัทมีแคมเปญอยู่
อ่า ครับ
นะครับจะเปิดแคมเปญในเดือนหน้านะครับเราจะแข่งขันในระยะอันสั้น
อืม ครับ
ก็ประมาณ กันยา
ครับ
ตุลาพฤศจิกา
อืม
สามเดือน
อันอันนี้
ซึ่งเป็นแคมเปญท่องเที่ยวในในสิ้นปี
ครับ สิ้นปีเป็นเป็นท่องเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศหรือว่ายังไง
ก็จะไปในต่างประเทศนี่แหละ
ต่างประเทศอืม
ครับเพราะว่าในประเทศส่วนใหญ่แล้วผู้นำเราก็เที่ยวกันเยอะแล้ว
ครับเอาต่างประเทศเลยนะ
พอการไปขายไปขยายเครือข่ายนี่เขาก็ไปเที่ยวแล้วนะ
อืม
นะครับก็เน้นต่างประเทศ
ครับ
ครับ
เรามีตั้งเป้าไหมว่าปีหนึ่งจะต้องมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับท่องเที่ยวสักสักกี่ครั้งหรือว่ายังไง
ก็ที่จริงตั้งแต่ ปีที่แล้วไม่ได้ตั้งแต่ปีนี้ตั้งตั้งที่ต่างประเทศโปรโมชั่นระยะอันสั้นสามเดือน
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
ครับ
ผมก็มองท่องเที่ยวในประเทศ
อืม
อ่าก็คืออาจจะเอาไตรมาสละครั้ง
ครับ
นะครับ
อืม
ให้เขาแข่งขัน
อ่าแข่งกัน
ก็จะเริ่มดีเดย์ตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีห้าแปด
อืม
ก็จะวางกลยุทธ์ตรงนั้นออกมา
แสดงว่าเครือข่ายส่วนของผู้นำของไลน์กรุ๊ปเรียกว่าคึกคืนกันเลยปีนี้
ครับคือคืน
อ่าหลังจากที่ประธานธนกร
ครับ
ประกาศที่จะบุกตลาดเครือข่ายแบบเต็มอัตราศึกเลยเนาะ
ครับ
อ่าฮะ และนอก นอกเหนือจากในส่วนตรงนี้เรามีแผนกลยุทธ์ด้านอื่นๆอีกไหมที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นการขยายสาขาหรือว่าโมบายอะไรตรงเนี้ย
ครับมันต้องตอบรับกับจากจากที่เรามีนโยบาย
ครับ
ท่องเที่ยว
อืม
บริษัทก็มีรองรับในการขยายสาขา
ครับ
ปัจจุบันนี้มีสาขาที่จังหวัดขอนแก่น
อืม
จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
นครสวรรค์แล้วก็ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์
อืม
อย่างนี้นะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้บริษัทก็มองที่จะสร้างห้องประชุมสัมมนาอีก
อืม
ที่จังหวัดนครสวรรค์
อ่า
อย่างนี้นะครับเพื่อเป็นจุดรองรับสมาชิกของบริษัทเพื่อ
เป็น
การ
ครับ
การขยายตลาด
อ่า
และสินค้าเนี่ยต้องส่งก็เขาเรียกว่าสินค้าถึงมือไว
ครับ
มีจุดจำหน่ายอย่างชัดเจนนะปัจจุบันนี้บริษัทก็มีสาขาอยู่สามภาค
อืม อืม
แต่ทางภาคใต้ยังยังไม่ได้ลงไป
ครับ ทำไม ทำไมมันยังเจาะไม่ได้หรือว่ายังไงครับคุณธนกร
ไม่ใช่ว่าเจาะไม่ได้สมาชิกของบริษัทมีแต่ว่าบริษัทยังยังหาสถานที่อยู่
อ่า
ก็พอได้สถานที่ก็คงอาจจะลงไปทางภาคใต้ด้วยอย่างเงี้ยเพราะบริษัทเน้นซื้อที่ดินแล้วก็สร้างสำนักงานห้องประชุมด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
ทุกภาคนี้ผมจะเน้นสร้างสำนักงานห้องประชุมที่พัก
ครับ
ไว้สำหรับผู้นำของไลฟ์กรุ๊ปไว้ training ประชุมแล้วก็ผู้ที่สนใจธุรกิจเครือข่ายเข้ามาศึกษาความรู้ในไลฟ์กรุ๊ปได้
ครับ อืม
นะครับ
ก็คือสามภาคตรงนี้มีออฟฟิศเพียบพร้อมหมดแล้วเนาะ
ครับ
ที่ ที่ ที่เกริ่นกล่าวบอกเมื่อกี้
ครับ
อืม แสดงว่าเป็นอีกหนึ่งการรองรับอัตราการเติบโตเติบโตของนักธุรกิจที่จะเข้ามานะ
ใช่ ครับ ครับ
อืม ปีนี้นะครับในส่วนของด้านวิทยากรการอบรม training อ่ะที่ว่าเคยที่เกินเกิดมาเนี่ยเรียกว่ามีเรามีความพร้อมอ่ะ ปีนี้เราจะมีหลักสูตรอะไรที่ว่าติวเข้มเข็นให้คนประสบความสำเร็จบ้างอ่ะ
ครับ หลักสูตร ทุกวันนี้ไลฟ์กรุ๊ปมีการประชุมทุกอาทิตย์นะฮะหลักสูตรสัมมนาสองวันหนึ่งคืนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ผลพวงมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
แล้ว
อืม
นะครับทุกอาทิตย์ก็จะมีหลักสูตรอบรมสัมมนาสองวันหนึ่งคืนที่สำนักงานใหญ่
ครับ
ที่เขาชะงุ้ม
เขาชะงุ้มราชบุรีเนี่ยนะ
นะครับ ใช่แล้วก็วิทยากรบริษัทก็สรรหาวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถทั้งทั้งนอกทั้งในว่างั้นเถอะ
อืม ครับ อืม
ในก็คือจากผู้นำที่ประสบความสำเร็จ
ผู้นำ อืม
แต่นอกก็คือวิทยากรที่เขามีความรู้ความสามารถทางด้านของธุรกิจต่างๆเอามาเสริมทัพ
ครับ อืม ครับ
ให้เกิดวิธีคิดแนวคิดให้มากแล้วเขาจะได้ขยายตลาดเครือข่ายได้ได้เยอะนะครับ
ครับ อืม ครับผม
ในเรื่องของการเทรนนิ่งเนี่ยผมผมเน้นอยู่แล้วเรื่องนี้
ครับ อืม
นะครับ
ก็ยังเป็นถือเป็นหัวใจสำคัญเนาะ
เป็นหัวใจสำคัญเลย
ครับ
นะครับ
แล้วอย่างตลาด เอ ซี ก็ มันก็เริ่มจะมีกระแสเข้ามานะเรามีแผนที่จะบุกตลาดประเทศเพื่อนบ้านบ้างไหมเพราะหลายๆธุรกิจขายตรงต้องต้องยอมรับว่าเริ่มจะตื่นตัวมีการบุกตลาดเพื่อนบ้านกันมากขึ้นอ่ะอย่างไรกรุ๊ปแล้วครับ เป็นยังไง
ในไลฟ์กรุ๊ปนี่ผม เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมมองที่ประเทศพม่า
ครับ
ประเทศลาว
อืม
แล้วก็เวียดนามสามประเทศ
ครับ
ก็ผมมีแผนที่จะไปลงทุนปีหน้า
ครับ
ไปสร้างสำนักงาน
อืม
นะครับหรืออาจจะเช่า
ครับ
ทำเป็นสำนักงานสาขาต่างประเทศ
อ่า
เพื่อเพื่อให้ ตลาดเครือข่ายของไลฟ์กรุ๊ปได้คลุม ในบริเวณ ตลาด เออีซีนี้ด้วย
เรียกว่าครอบคลุมเอ ซี นะในในสามประเทศ
นะในสามประเทศก่อน
ครับ
นะสำหรับปีหน้านะฮะ
อืม
ครับ
ผมต้องเรียนถามไปหนึ่งในส่วนของสามประเทศเนี่ยมองศักยภาพแต่ละประเทศยังไงบ้างและทำไมถึงเลือกสามประเทศนี้ครับ
มอง มองประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นประเทศลาวเนี่ยซึ่งทุกวันนี้สินค้าของไลฟ์กรุ๊ปก็
ครับ
สมาชิกก็ ซื้อไปจำหน่าย
อืม
มีอยู่บ้างแล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าใน ในประเทศลาวเนี่ยปัจจัยที่จะ ดีมากก็คือเรื่องของภาษา
ครับ
นะครับก็ค่อนข้างจะง่ายนิดนึง
อืม
นะครับแต่ทางด้านของพม่าเนี่ย ผมก็มองว่าประเทศพม่ากำลังเจริญเติบโต
ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
ก็เป็นประตูเชื่อมระหว่างไทยพม่าเนี่ยเท่าที่ดูทุกวันนี้คนก็มีความสนใจผมเองก็มีนักลงทุนชวนไปลงทุน
ครับ อืม
ที่พม่าด้วยอย่างเงี้ยผมก็มองว่าในเมื่อมีธุรกิจไลฟ์กรุ๊ปแล้วเราก็ธุรกิจไลฟ์กรุ๊ปเราขยายออกไป
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
แล้วประเทศเวียดนามเท่าที่ผมไปดูมาเคยพาผู้นำที่ประสบความสำเร็จไปเที่ยว เวียดนาม
ครับ
ผมก็มองตลาดที่ประเทศเวียดนามก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ น่าสนใจเพราะว่าเรื่องของปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆมันค่อนข้างจะไม่แพง
อ่า
นะครับ
คือเรียกว่ามีความเอื้ออำนวยทุกอย่างเนาะ
เอื้ออำนวยทุกอย่าง
นะครับ และสินค้านะครับตัวตัวไหนเป็นกาแฟไหมที่จะไปเบิกฤกษ์เปิดทางกับธุรกิจไลฟ์กรุ๊ปเนี่ย
นะครับ ใช่ในกลุ่มของกาแฟเนี่ยนะฮะกาแฟเขาชะงุ้ม
อืม ครับ
ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรวมทั้งเครื่องสำอาง
ครับ ครับ
นะครับที่จะเข็นทับสู่ตลาด เอ อี ซี
อืม
แข่งขัน ในตลาดเครือข่ายนะ
ครับ
นะครับผมก็จะเน้นเครือข่าย
ครับ
เพราะว่าสามารถสร้างเครือข่ายได้ ได้ได้หมด
อืม
อย่างเงี้ย
เราอยากให้มองนิดนึงเราคาดหวังกับตลาดประเทศเพื่อนบ้านยังไงที่จะบุกในในในปีหน้าเนี่ย
คาดหวังว่า แรกๆอาจจะ
ครับ
ไม่ได้ตามเป้าเท่าไหร่แต่เราต้องการสร้างชื่อเสียงเข้าไป
ครับ
นะครับเพื่อให้ตอบรับในปีสองปีที่สองปีที่สาม
อืม
นะฮะเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้บริโภค ตอนนี้เรื่องของกาแฟก็เป็นที่นิยมอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม ในในส่วนของนิดนึงถามคุณธนกรนิดนึงครับ
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าการขายตรงแข่งขันกันรุนแรงเนี่ยอยากให้พูดถึงภาพรวม
อือฮึ
ธุรกิจขายตรงในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาครับแล้วก็มองทิศทางของธุรกิจขายตรงครึ่งปีหลังเนี่ยทางคุณธนกรเนี่ยมองยังไงบ้างฮะ
ผมมองธุรกิจขายตรงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่า รุนแรงไหมก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะฮะ
ครับ ครับ
แต่ถามว่ากระแสปัจจัยภายนอกมันทำให้ตลาดขายตรง
ครับ
ลดลงสักนิดนึง
อืม
นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่เราเตรียมความพร้อมนะฮะแต่ผมมองเรื่องของขายตรงในวันข้างหน้าเนี่ย
อ่า ครับ
ผมว่ามันยิ่งใหญ่
อืม
นะครับ ธุรกิจขายตรงนี้จะแข่งขันกันสูงแต่จะแข่งขันทางด้านของ สินค้าหรือแผนที่ตอบโจทย์จริงๆ
ครับ อืม
ให้กับ นักธุรกิจรวมทั้งผู้บริโภคด้วยนะครับ
ครับอืม
ที่ผ่านมาเราจะเห็นที่ตอบโจทย์ไม่จริงก็ ก็ไม่ไหว
ครับ
นะครับที่ตอบโจทย์จริงๆเขาก็ อยู่ได้มั่นคง
อืม
แต่ทีนี้ผมก็มองว่าต่อไปเนี่ยขายตรงเนี่ยมันมันจะกว้างขึ้นเพราะว่าตลาด เอ อี ซี เขาก็ตอบรับ
อืม
นะครับในเรื่องของตลาดเครือข่าย
ครับ ครับ
ครับ
ก็ ขายตรงค่อนข้างเลยอะเปิดมาแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดไอ้ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
อยากให้มองกับขายตรงน้องใหม่นิดนึงอ่ะคนที่จะเข้ามามันต้องมีความพร้อม ขนาดไหน
ความพร้อมสำหรับขายตรงที่จะเปิดใหม่ความพร้อมก็อยู่ที่
อ่า ครับ
หัวใจของผู้เปิดก่อน
ครับ
นะครับว่ามี อย่างที่ผมบอกว่าสินค้าเนี่ยมันต้องตอบโจทย์
อืม ครับ
แผนการตลาดก็ต้องตอบโจทย์ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความพร้อมตรงนี้มันต้อง เอ่อ ให้ทันต่อขายตรง
ครับ
ที่เขามีมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะเพราะเขาก็ต้องบุกเราเพิ่งใหม่เพิ่งเปิดตลาดใหม่อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม อ่าฮะ
แต่ ผมมองว่าธุรกิจขายตรงที่ที่ที่จะเปิดใหม่เนี่ยก็เป็นโอกาสดีนะฮะ
ครับ
สำหรับ ผู้บริโภคหรือประชาชนที่เขาสนใจธุรกิจ
อืม
แต่ถามว่าความพร้อมของเขาเขาต้องมีความพร้อมระดับหนึ่งอะ
อืม
อย่างน้อยก็ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
ครับ
กับการทำตลาดไม่ว่าจะเป็นสินค้าแล้วก็แผน
อืม
นะครับและระบบ เทรนนิ่งด้วย
ต้องดีนะ
ต้องดีด้วย
อ่ะอยากให้คุณธนกรตอกย้ำถึงความพร้อมไลฟ์กรุ๊ปณวันนี้กับการที่จะขับเคลื่อนให้เรียกว่าพังงาดวันนี้
ครับความพร้อมของ Life Group วันนี้ผมมองว่า ทุกๆด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้า บริษัทผลิตเอง ทำเองคุณภาพ ทางโรงงานบริษัทก็ได้รับมาตรฐานสากลนะฮะ
ครับ
จี เอ็ม พี สากล รวมถึงการทำตลาดบริษัทก็มองมีระบบเทรนนิ่งแล้วก็สื่อ ก็ ถามว่าความมั่นใจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ Life Group พร้อมทุกเรื่อง
ครับ
นะครับที่จะเข็นทัพตรงนี้ให้ผู้นำประสบความสำเร็จรวมทั้งผู้ที่สนใจธุรกิจเครือข่าย ครับ
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจขายตรงนะครับที่จะมาร่วมสร้างสีสันและเรียกว่าตอกย้ำความแข็งแกร่งของธุรกิจครับนั่นก็คือบริษัทไลฟ์กรุ๊ปครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณธนกรครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับผมในรายการครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดลงแล้วครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ